สวัสดีครับผมข้าวหลามบางแสนไฟต์คลับ
ไฟต์ที่ซ้อมมากี่วัน
เดือนนึงนะครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
บางแสนไฟต์คลับ
อ่าก็อยู่ที่นี่เลยเจ้าถิ่นเลย
ครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำซ้อมบ้างตอนนี้
ที่ที่ในค่ายครับ
อ่าตอนนี้ตุนอายุ
สิบสี่ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
สูงร้อยห้าสิบสี่ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
สี่สิบสี่สิบเอ็ดครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
เป็นไงครับ
วันนี้ตุนต้องมาเจอคู่ปรับเก่าอีกแล้วใช่ไหม
ครับ
เทพนิมิตเป็นไงเจอมากี่ครั้งแล้วเนี่ย
สองอีกครั้งที่สาม
สองครั้ง ครั้งที่สามวันนี้สองครั้งเป็นไงบ้าง ครั้งแรก
ชนะ หนึ่งเสมอหนึ่งครับ
อ๋อวันนี้ครั้งที่สาม
ครับ
วันนี้คิดว่าเอาชนะก็ได้ไหม
เราเราจะมีดีครับ
อ่าล่าสุดต่อยไปที่
ต่อยไปที่
ตะวันนา
วนา
วันนั้นเป็นไง
เสมอครับ
เสมอเวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยกี่กิโลนะ
สามสิบเจ็ดครับ
สามเจ็ดวันนี้ต่อยเวทกี่กิโล
สามสิบเจ็ด
เหมือนเดิมเมื่อกี้ชั่งน้ำหนักแล้วเป็นไงบ้าง
อืมเกินอยู่จุดสาม
ก็เดี๋ยววิ่งยืดเส้นยืดสายเนาะร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์
เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พร้อมมาเอาชนะนะ
ครับ
คุมมากี่กิโลไฟต์นี้
ตอนนี้คุมมาสองกิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด หลัก เท่าไหร่ได้ประมาณ
ยี่สิบกว่าครั้ง
คนจังหวัด
สุราษฎร์ครับ
เด็กสุราษฎร์เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ขอเชิญที่ทุกคนช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับ
อ่ะขอนี้ขอโชคดีขอบคุณครับอ่ะตุน